มาค่ะ มาปลูกบัวกัน เริ่มแรกก็ใช้ดินเหนียวนะคะ กระมังนี้ใช้ทั้งหมด 6 ก้อนนะคะนำลงมาแช่ในน้ำนะคะ แล้วก็ขยำไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าเนื้อเขาจะเนียนเป็นโคลนเละๆเลยนะคะ พอเสร็จแล้วก็เติมจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงลงไปประมาณสัก 250 ml ค่ะ แล้วก็คนซ้ำอีกทีหนึ่งนะคะ เพื่อที่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจะได้ไปทั่วๆ จากนั้นก็นำบัวมาปลูกนะคะ จะเห็นได้ว่านำปลายด้านที่ตัดเนี่ยเอาไว้ตรงขอบกระมังนะคะ เพื่อที่จะให้ด้านยอดเนี่ยเขามีพื้นที่ในการเจริญเติบโตไปฝั่งตรงข้ามนะคะ ซึ่งเมื่อไหร่ก็ตามที่ยอดเขาเนี่ยเจริญเติบโตไปชนกระมังอีกฝั่งหนึ่ง ก็เป็นอันว่าจะต้องย้ายกระมังใหม่นะคะ ไม่งั้นบัวเขาจะไม่โตค่ะ ก็อันนี้ปลูก2ต้นก็ใช้ปลายตัดเนี่ยหันไปทางเดียวกันก็คือตรงขอบกระมังให้ยอดเนี่ยพุ่งไปตรงกลางนะคะ เสร็จแล้วก็กดให้แน่นๆนิดนึงนะคะ จากนั้นก็เติมน้ำลงไปในกระมัง จะเห็นได้ว่าน้ำก็ค่อนข้างขุ่นนะคะ แล้วก็ ใบเนี่ยก็จะมีการเลอะโคลนนิดหน่อย ก็จะต้องล้างออกให้เกลี้ยงนะคะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวก็จะเป็นอุปสรรคต่อการสังเคราะห์แสงนะคะ จัดวางใบให้เรียบร้อยเสร็จแล้วก็กดโคนให้แน่นๆอีกทีหนึ่งนะคะ จากนั้นเพื่อเป็นการทำช่วยให้น้ำใสเร็วเนี่ย เราจะเติมจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงลงไปอีกหน่อยนึงนะคะ ประมาณสัก100 ซีซีได้นะคะ ใส่ลงไปประมาณนี้นะคะ ทิ้งไว้สักประมาณ15 นาทีก็จะเห็นผลแล้วค่ะว่าน้ำเริ่มใสขึ้นนะคะ ของวันนี้ก็นำเสนอเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังค่ะ